ว่าทำอ้ายฝากเงินมาเห็นบัตรกะสิลงน้ำอ้ายได้อยู่ว่ะ
อืม
เยี่ยมเพิ่นว่ะ
อืม อืมคือทางอ้ายเพิ่นนี่สิขึ้นมาอยู่บ่
โดยขึ้นมาเพิ่นว่ะ
เดือนใดนะ
ก็ยังบ่
โดยกะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศอยู่ทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวนะคือเก่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทางบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ้านทางเฮือนน้องแอพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาโอบมาลมทางครอบครัวน้องแอพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยแต่เก่าก็เพิ่นไปเกี่ยวข้าวทางนาสาวเต็ม ตอนนี้ก็ครึมๆพี่น้องเอ้ยสาวแออยู่เฮือนบ่ครับโอ้ไปโอ้เป็นลมทางสาวแอเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ว่าซั่นตอนนี้ก็ค่ำๆเติบแล้วพี่น้องเอ้ยทางแดดติโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดทางบ้านทางเฮือนของเพิ่นแล้วว้าลูกชายเพิ่นยืนกอเดอยู่สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ โอ้บังหามกินข้าวกันยังหาม
กินข้าวกับมันข้าวปุ้นชื่อมันตลาด
โอ้
มาตลาดก็สเต็นสเต็นเชื่อมันโม่พุ่นน่ะ
ไปมื้อนี้บ่
แม่น
อยากขี่รถที่คือบ่ซื้อให้ลูก
ไปมานี่ก็เพิ่นพา
ได้แล้วบ่
ได้แล้วเราถีบข้างในน่ะ
อืม
มันจับได้ด้วย
อยากขี่เอาให้ลูกขี่รถแล้วซื้อมาแล้วก็ได้
โอ้ยบ่ายมันขี่มันเพมันน่ะ
หามเงินซื้อนมมาแบ๊ก
ขอบใจได้ลูก
เงินซื้อนมถูด้วย
ขอบคุณบ้าง
ถูเป็นบ่ให้ใส่ไว้ให้เพิ่นแหน่
ไม่ที่ก็
เอารถถีบมาให้ลูกไป
โอ
ใช้รถถีบมาให้ลุงเบิ่งได้ไหม
้ยเราถีบหน่อยนี่เบิ่งเบิ่งแข้งโจมเลยเล้
โอ ยได้
ยนี่กะ
ซื้อหลายปานใด
ตัวละพันห้านะชื่อแต่หึง
อืมนี่ก็สิเป็นทั้งเฮือนสาวแอพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นทั้งครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นแหละโอ้เอาขึ้นทั้งเฮือน
นักเลย
อืมขี่เป็นนะบ่นี่บ่หาม
ไม่ได้เข็นนะ
โอ้โยกมาโยกมาโอ้งามอีหลีซะนี่
เราเบิ่งจะออกก่อน
คือคือสิดีอยู่เบิ่งรูปร่างรถนี่ก็ได้รถจักรยานเพิ่นพี่น้องเอ้ยของลูกของลูกชายสาวเอเพิ่น
เอา ต่อไปอย่างนี้
พอพอลุงบ่ซื้อให้ทางอ้ายเพิ่นบ่
ซ้ายเพิ่นชื่อ
เออ เป็นจั่งใดยังโอ้ยังคุยกันอยู่บ่ยังลมกันอยู่บ่นะ
คุยอยู่
อืมแต่ว่าเฮ็ดให้หนุ่มไทยผิดหวังบ่ได้เด้เจ้า <laughs> เพิ่นบ่ซื้อรถนี่
บ่คุยเพิ่นเนี่ย แม่น
อืม ชื่อดินเพิ่นชื่อทรายบ่
โดย
เราก็บ่รู้ชื่อเพิ่น
ซื้อทรายเพิ่นว่า
อืมชื่ออ้ายทรายเนาะ
แม่นเพิ่นว่าพังเบิ่งอันทิศนี้เพิ่นว่าฝากมาแล้วก็
อืม
ซื้อข้าวนะถ้าเต็มประมาณหกเจ็ดแปดกระสอบเพิ่นว่าว่าเท่านี้
ข้าว ข้าวไหม้บ่ โอ้
แม่นแล้ว
ดีแล้วได้กินข้าวไหม้ซะเอ้ย
เพิ่นว่าซื้อแล้วสเต็มเพิ่นว่า
<laughs> นี่ดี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 
เพิ่นฝากมาประมาณแปดพันนี่แหละเพิ่นว่า เพิ่นว่าเช้านี้น่ะ
คือทางอ้ายเลานี่ก็ฮักจริงเนาะ
โดย
โอ้ดีแล้วซะเอ้ยดีใจนำข้อยก็ได้
โดย
เป็นได้อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่
แม่นให้เพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นเพิ่นยังไม่ได้มาเพิ่น
เพิ่นยังติดงานเนาะ
โดย
โอ้ ดี
ประมาณเจ็ดเดือนได้แล้วเพิ่นจะฮู้เพิ่นว่าจะมาเพิ่นแล้วเพิ่นสิบอก
อืมมาแบบเซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> แต่เห็นหน้าเพิ่นก็ยังบ่เห็นแล้ว
เนาะโอ้ยนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แต่ว่าอยากเห็นคอเบิ่งหน้าก็บ่ให้เบิ่งเท่าใดก็
ถ้าคือเพิ่นมานี่ก็ สิบ่มีไผรู้ดอกคันเพิ่นบ่บอกเนาะ
แม่น
คันเพิ่นบ่บอกว่า
บ่ให้ฮู้บ่ได้แต่ฮู้สองคนเพิ่นว่า
อืม เออ
ได้ยินเพิ่นว่าจังซี่โลดพากันเต็มอยู่พากันเล่ากัน
<laughs> อยากเห็นแน่เนาะบ่ว่าเจ้าได้ข้อยก็อยากเห็น
โดย อยากเห็นหน้าเพิ่นก็เพิ่นเบิ่งหน้านะ
อ่ะอันนี้น่ะคือสมมุติว่าอ้ายเลาเนาะ
โดย
อ้ายเลามาแบบคือว่าเป็นเป็นแขกมาทางเรือนอ้ายแบบซี้นะคือ
แม่น
คือ เอฟ ซี มาชุดที่แล้วนี่ก็
โดย
มาที่ว่าบ่บอกน้องแอนี่น้องแอบ่รู้เดะนี่ <laughs> แต่แต่เราก็ยังบ่รู้เนาะบ่เคยเห็นหน้า
แม่นบ่ฮู้กัน แม่นบ่ฮู้คือกันนี่น่ะ
เออ ก็ก็ดีอยู่ได้ตื่นเต้นแบบมื้อหนึ่งเนาะ
โดย แม่น
เพราะว่าถ้า
ถ้าเวลาเพิ่นมาจังฮู้จักว่าเพิ่นไปมาแต่ทางไหนอะ
แม่นแหละ มื้อนี้กินข้าวกับหยังน้องแอ
กินลาบซีนมันเทือนสเต็ปบ่ได้กินเลยเฮือนนี่
อืมซื้อมา
เพิ่นซื้อซีนมาลาบ
ทางทางตลาดพู้นเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวตลาดมื้อนี้แล้วว่าไปเกี่ยวข้าวซอยสาวเต็มนะ
โดย ไปเมื่อวานนี่หาบข้าวย่างคน
<laughs> เห็นอยู่แม่มินตา โอ้ยเหรอวะ
แม่น้องมินตาไปเก็บซอยเมื่อวานนี่
ฝนก็โพดโพตกใส่ข้าว
แม่น
หัดทางหน้าอ้ายบ่ได้ตกเลย
โอ้
เมื่อวานนี้นะ
แม่นทางนั้นก็บ่ได้ตกไปออกข้างๆกันแห้งขนาดนั้นฝน
อืม เพราะว่ามันตกตามงูนนี่เนาะ
แม่น
ทางหน้านี่วานนี่ห่วยถ้าตกนี่เปียกเบิดละผ้าห่ม
โดย
ตากผ้าห่มไว้ เรามา
มันบ่ฮอดประเทศเนาะ
เออตกบ่ทั่ว ตกใส่ข้าวสาวเต็มพ่นแฮง
แม่น
ว่ามาย่างมาฮอดนาเออย่างมาฮอดนาอ้ายบัด
เป็นเปียกแล้วว่านี่
เออบ่มีผลว่ะ
อ๋อบ่ได้กินข้าวพากันแล่นไม่ใช่เพิ่นต่างเอากินอยู่นะ
อ่าซื้อแล้วก็ออกไปอีก
แม่นซื้อแล้วก็ออกไปอีกวานนี่ไปค้นข้าวให้น้อยกับปอกนั่นไหนวานนี่ยังน้อยนึง
อืม มื้อนี้น่ะอัน บ่ได้ออกเลยบ่มื้อนี้
บ่ได้ออกเลยมัน
เบิดแล้วเนาะ
แม่นเบิดแล้ว
จักมื้อก่อนสิไปลิ้นนำเพิ่นเพิ่นเกี่ยวแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วบ่แล้วเพนยังแต่ข้าวอันนั้นล่ะข้าวผัด
อืมข้าวพันสิบเอ็ด
โดย
เพราะว่าสิไปเลือกเอาข้าวปลูกนำเพิ่นหั้นนะจักมื้อก่อนว่ามีเวลา
แม่น เพิ่นว่าสิปั่นจักปั่นวันหยังเพิ่นว่าที่กับวันค้านที่กันพุธเพิ่นว่า
รถเขาสิไปบ่
จักเพิ่นนั้นเป็นรถอยู่เพิ่นว่า
โอ้ก็ดีแล้วซะบ่ได้ไปเหยียบดอกข้าวปลูกเนาะสิได้อั่น
แม่
<laughs> รถปั่นเอาแล้วซะ
ได้ยินเพิ่นว่าว่าสิปั่นนี่แล้วเพิ่นว่าวันสเต็มก็เบิดข้าวกินแล้วยังประมาณถังหนึงเพิ่นว่า
เออต้องจำเป็นเนาะจำเป็นต้องได้ปั่นไว้
โดย โดย
แม่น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 
ปั่นไว้อยู่แล้วเพิ่นว่า
อ่าข้าวเพิ่นนี่ก็แนวเดียวเลยเนาะใส่
แม่นแนวเดียวเบิด ข้าวเพิ่นก็นักดกเลย
อืมงาม
หาอันเบิดหาเพิ่นก็เช็ดเต็ดมาบาดนี้
ถ้าแนวเดียวนี่เราก็สิบ่ได้เลือกดอกข้าวปลูกสิเอาเลย
แม่น
แม่นแม่นแม่นสิให้เพิ่นปั่นเลย
มันบ่มีข้าวปุ้นเพิ่นว่า
เออดีแล้วก็สิได้ เพราะว่ามีอ้ายเพิ่นสิซื้อให้สาวกะรอกอยู่
โดย
จักสอบสองสอบนี่แหละ
โดย
ข้าวซื้อไปเป็นข้าวพันธุ์ข้าวปลูก
แม่น ได้ยินอยู่สติว่าที่น่ะ
ก็ดี ก็ท่าเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักสอบเนาะ
โดย แม่น
ถ้าถามสาวเต็มอีกเทื่อนึงเออบัดเพิ่นปั่นนี่แหละว่าสิได้จักสอบ
ถ้าเบิ่งกันแม่นโดย ว่าเพิ่นปั่นสิได้ฮู้ชอบ
โอ้สิได้มาหลิ้นนำเรื่อยอยู่ดอกกินข้าวใหม่
โดย
โอ้เนาะดีใจทั้งนำอ้ายชายเฮาก็ได้
โดยอันน้องว่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้ได้คุยกันกับอ้ายเพิ่นน่ะบ่
คุยแล้วคุยแต่เว้นนี่บ่
บ่อ้ายก็ ได้ยินข่าวว่า น้องแอนี่เลิกว่าซั้นเนาะอันนี้ก็
โดยว่าร้องใจเพิ่นว่าเพิ่นสิร้องใจแท้รถ เพิ่นก็ผิดหวัง
โอ้น้อยใจเนาะเพิ่นก็เนาะ
แม่เพิ่นน้อยใจเลย แล้วหากเห็นเพิ่นโทรว่าวานนี่ก็เว้นนี่แล้ว
โอ้เพิ่นโทรมาก่อนบ่คือเจ้าโทรไป
โดยเพิ่นโทรมาก่อน
คิดว่าเจ้าโทรไปนะ
บ่บ่ได้โทรมาหาบ่จักเทื่อ
อืม
มีแต่เพิ่นหลอกโทรมานะ
แนวนี้แหละก็
โดย ลองใจเพิ่นว่า
โอ
ลองใจ้เพิ่นก็ผิดหวังอันนี้เนาะ
ที่ที่แท้ก็
ว่าไป ทางนั้นไปหันอยู่นำอ้ายหันบ่ได้หึงว่าอยู่อาทิตย์หนึงก็มาเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกว่าที่ได้ว่าเพิ่น
อืมอืมๆก็
ถ้าว่าบ่ซั่นสิดีใจอยู่เพิ่นน่ะ
<laughs> ดีใจอยู่ติ
แต่ว่าน้องเออันว่าว่าบ่ไปนำอ้ายเลยน่ะอ้ายก็เจ็บใจขนาดเพิ่นน่ะแม่นว่า
<laughs> เออก็คุยกันให้เข้าใจตั่วเนาะ
โดยคือเข้าใจแล้วเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นเห็นคลิปวานนี่
ก็อยากอั่น
เพิ่นเห็นคลิปมันหาไม้คันดาววานนี่
โอ้จั่งพ้อเพิ่นจั่งได้โทรมาเนาะ
โดย เพิ่นเห็นเป็นไม้คันดาวเนาะเพิ่นว่า
โธ่ๆๆๆ อืม
แข้งเพิ่นเตียดยอดอยู่
คือลาวก็รักเจ้าจริงเด้สาวแอ
แม่น
ทางอ้ายเพิ่นนี่สิขึ้นมาอยู่บ่
โดยขึ้นมาเพิ่นน่ะ
เดือนใดนะ
ก็ยังบ่ฮู้ตัวเลย
โอ้
แล้วว่าสติมาแล้วข่าวจะเที่ยวลงไปเที่ยวเมืองไทยสติมา
นี่โอ้ยไปพร้อมกันเนาะซั้นเนาะ
โดย สติมาเที่ยวไปลงไปเมืองไทยว่ะก็เลยลงไปนำเพิ่นบัดนี้
<laughs> รอ เออรอน้องแอทำบัตรก่อนซะ
โดย เพิ่นเอาพังเบิ่งเพิ่นน่ะเที่ยวสิฝากเงินมาให้บัตรลงไปหาอ้ายเพิ่นน่ะ
ก็พอดีแหละ สิให้แม่มินตาทำเลยนี่สิได้พากันไปไทเฮาเนาะ
โดย แม่น
ไปหลายๆคนจั่งม่วนเดะ
โดยแม่น พี่น้องมีตามาลงหลายคนมันจังม่วน
ก็ ไปเยี่ยมทางพู้นแหละทางอ้ายเพิ่นพู้นแหละเนาะบ้านอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
บ้านอ้ายชายพี่น้องเอ้ย
แม่น
ทางบ้านแฟน ของสาวแอ
ไปเยี่ยมเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นอยู่จังไดจังได
เพิ่นเฮ็ดงานหยังเกาะคุมื้อนี้
งานก่อสร้างพุ่นน่ะ
อืมดีแล้วได้ผู้มาก่อเรือนนี่
<laughs> เพิ่นว่างานก่อสร้างเพิ่นน่ะเห็นอีหยังงานก็เป็นเบิดเพิ่นน่ะ
แม่นแล้วก็ส่ำบ้านเรานี่โอ้ย
โดย
จิบๆอันนี้เพราะว่าทางนั้นน่ะเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดมาตรฐานในงาน
แม่นเพิ่นว่าอั่น
มีโฟร์แมนมีหยังเดะ
หาคนเฮ็ดดำหน่อยซื้อยกซอยเพิ่นว่า
แม่นเราก็สิมาช่วยอยู่ดอก
<laughs> เพิ่นว่าจั่งซี้แหละ
สิมาช่วยอยู่ดอกคันอ้ายเพิ่นฮอดเนาะคันน้องแอฮอด
โดย โดยฮอดคือกันแหละเนาะ
แต่คือทางอ้ายเพิ่นมานี่เพิ่นก็สิมาสู่ขอบ่มาจั่งใด
เพิ่นว่ามาสู่ขอก็บ่ฮู้เพิ่นว่ามาสู่ขอว่ะ
นี่ก็เว้าถูกต้องกันก็บ่ยากดอกเนาะ
แม่นเดี๋ยวหาทำงานอีหยังก่อนพุ่นน่ะ
แม่นคือน้องแอก็
เฮ็ดบัตรอีหยังขึ้นมาได้จ้ะ
แม่นมีบัตรมีหยังแล้วก็
โดย
ลงไปเยี่ยมไปยามไปเบิ่ง
แม่น
ไปเบิ่งหน้าเบิ่งตากันซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเบิ่งแม่อีหยังเพิ่นนั่นแหละ
ไปเบิ่งทางบ้าน
เพิ่นว่าแม่เพิ่นก็มาบ่ได้เฒ่าแล้วเพิ่นว่าแม่เพิ่นก็
แม่นๆไปกราบไปไหว้เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางย่าตายายก็ได้
โดยแม่น โดย
เพราะว่าถ้าว่าทางน้องแอนี่รักจริงก็
โดย
ก็บ่ปัญหาเนาะ
โดย
ก็คือทางอ้ายเพิ่นรักจริงก็บ่ปัญหาเพราะว่าสิได้เที่ยวไปเที่ยวมาแหละพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นเที่ยวไปเที่ยวมาแหละป้าแม่บ่ได้ป้าลูกบ่ได้
แม่นๆๆก็ไปสะดวกมาสบายอยู่คือคุมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่น โดย
คือปีหน้านี่ก็สิเป็นปีท่องเที่ยวที่ลาวเราประเทศลาวเรานี่ก็สิบ่ยากบ่ซาดอกถ้าทางอ้ายเพิ่นสิขึ้นมาเที่ยวก็ได้
แม่น โดย แม่น
เอาแบบใดน้อมาแบบเซอร์ไพรส์โลดบ่เนาะ
มาเซอร์ไพรส์บัดเดียวบ่ให้รู้อิหยังเพิ่นก็บ่รู้นะพุ่นน่ะ
โดย
ถ้าเต็มก็ยังบ่ให้รู้
ตาเต็มก็อยากเห็นหน้าอยู่ติ
โดยถ้าเต็มก็ยั่วเบิ่งหน้าก็ให้เบิ่งจักเทื่อ
โอ้ทางอ้ายชายเลาเสียงหล่อเดะ
โดย
ได้ยินแม่มินตาเปิดสู่ฟังตอนนะ
โดย
เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของบ่าวนะนี่แหละ
โดย
เป็นของแม่น้องมินตา เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามอยู่
แม่น โดย
ดีใจอยู่ทางอ้ายก็ได้ที่ว่าเพิ่นฮักแพงน้องแอเนาะ
โดย โดย
ดีอกดีใจนำอยู่
แล้วแม่น้องอินตาพาน้องแอนเลิกกับอันนาชาแล้วก็โอ้ยบ่ดีใจนำเลย
แม่น แม่นแหละเหงาคือกันเดะ
ลองใจมันเพิ่นได้ซื้อว่ะ
ทางอ้ายก็เสียใจคือกัน
โดย
เพราะว่าเราก็บ่อยากให้สาวๆบ้านเรานี่เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังหั้นนะ
แม่น
เพราะว่าหนึ่งมาก็คือเพิ่นนี่ก็
โดย
ช่วยทั้งครอบครัวทั้ง
แม่นครอบครัวทุกข์ยาก
เรือนชานแม่นช่วยทั้งครอบครัวน้องก็ถือว่า
โดย ถ้าบ่มีอ้ายอิหยังก็คือสิได้ขอกินทุกอิหยังวะเงินใช้ก็ไปหาแบกไม้คันทวนเพี้ยนไปหาขี้ซี่คือว่า
แม่นแม่นแม่น
ปีนี้เพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นว่า
อันนี้ยังว่าเพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินแหละเนาะ
แม่น
โอ้ดีหลายดีหลาย
อิหยังก็ยังบ่ให้ไปไปหาแต่หน่อไม้อีหยังนิดหน่อยยังบ่ให้ไป
ขอแท้น้องแอส่งกำลังใจให้เพิ่นเพิ่นก็ดีใจแล้วนางเอ้ย
โดย
เพิ่นก็สิได้มีแรง
แม่น
ทำงานสู้ต่อโทรเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
โดย โดย
ก็อีกบ่นานก็ได้ทำบัตรทำหยังก็สิได้ไป
แม่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นแล้ว
ให้เพิ่นไปให้เพิ่นหอมแก้มเลยก็ได้
โดย
เพิ่นยังสิมีแฮงคัก
โดย
อันนี้ก็เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิได้พากันไปเยี่ยมไปยามอยู่ถ้ามีโอกาสเนาะ
โดย แม่นโดย
ถ้ามีเงินมีคำก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นยังบ่มีเครื่องบ่ได้ไปบ่ได้
แม่นอย่าลืมชวนกันเด้อน้องแอเด้อ
โดย
อย่าลืมชวนอ้ายชวนแม่มินตาแหน่
โดยชวนอยู่ดอก ก็ชวนเลยเนาะ
พอได้มีหมู่ไปนำกันเนาะ
แม่นไปหลายคนจึงม่วน
คือน้องแอนี่เคยไปกรุงเทพอยู่บ่
เคยไปแต่ยังน้อยๆไปเอาลูกอ้าย
โอ้ไปอยู่สวนบ่
โดย
ก็ยังบ่ทันได้เข้าฮอดกรุงเทพดอกเนาะ
ยังบ่ทันได้เข้า
แม่นๆ
จักว่าสิเป็นจั่งใดกรุงเทพบ่เคยเข้าจักเทื่อไปบัดนี้อยู่ในสวนว่ะ
<laughs> แม่นๆเออเนาะดีใจนำน้องแอที่
โดย
มีผู้ฮักผู้แพงน้องแอเอ้ย
โดย
เบิ่งแยงดูแลทั้งครอบทั้งครัวอ่าแต่ก็คืออ้ายก็สิไปนำอีหลีเด้อน้องแอเอ้ย
โดยไปนำก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> ว่าน่าไปนำ
<laughs> พอพอบ่หลงทางเนาะ
แม่นเพราะบ่หลงทาง
<laughs> หลายคนพอได้ถามกันพี่น้อง
บ่เคยไปจักเทื่อ ไปหลายคนเลยแค่ถามชื่อทางแล้วทางนี้มา
แม่นๆเป็นใดเด้อ้ายชายสบายใจอยู่บ่ได้ยินคำนี้เนาะ
โดย
<laughs> สาวแอเพิ่นสิไปเยี่ยมไปยามอยู่เด
โดย้
ออย่าพาน้อยใจเด้อ
ว่าหัวดังคลิปเบิ่งคลิปเบิดมือพุ่นล่ะนั่งเบิ่งคลิปแม่น้องตา
อืมก็ถือว่ามันก็บ่ปัญหาดอกเนาะถ้าว่าเรา
แม่น ทางเพิ่นก็ฝนตกได้เมื่อวานเพิ่นว่านะ
อืมถ้าว่าเรามักกันจริงเนี่ยมันก็บ่ปัญหา
โดย
ถ้าว่ามาบ่ได้นี่เราก็แบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมาแบบว่าอันนั้นก็ได้
แม่นเที่ยวไปเที่ยวมา
มีเงินมีคำก็เฮ็ดใบทะเบียนสมรสใบหยังก็ดีคือกันเนาะ
โดยแม่น
ก็อันนี้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามันก็บ่เป็นปัญหาเนาะดอกเพราะว่าถ้าว่ารักกันจริง
โดย แม่น
เพราะว่าอยู่ไสก็ได้เนาะ
โดยอยู่ไสก็ได้
แต่ว่ามาบ้าน
เที่ยวไปเที่ยวมาหาแม่
แม่นแต่ว่าถ้ามาบ้านเรานี่ก็เป็นระเบียบยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ว่าถ้ามีเงินมีคำเฮ็ดถูกต้องนี่ก็บ่ปัญหา
โดย
นะอ้ายก็ดีใจนำน้องแอเอ้ย
โดย
จั่งใดก็ขอให้รักกันไปโดนๆเนาะขอให้เข้าอกเข้าใจกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอุปสรรคหยังก็ถ้าเราเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยมันก็สิผ่านพ้นไปได้เนาะ
โดย โดย โดยแม่น
เพราะว่าบ่มีอิหยังมากีดกั้นได้ดอกความรักเราถ้าเราจริงใจต่อกัน
โดย โดย
อืมก็โอเคเด้อน้องแอเด้อที่มาโอ้มาลมนำอ้ายก็ได้ท้งอ้ายก็สิขอขอบบุญขอบคุณนำที่สละเวลาเว้านำอ้ายเนาะ
โดัย โดย
ดีใจนำหลายทั้งอ้ายก็ได้
โดย
โดยก็สิได้ขอจบคลิปเด้อนางเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี